กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู Add-on Auto Quarry กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมนี่พอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะ นี่คือหน้าตา guidebook ฮะมีอยู่แค่นี้เลยอันนี้เป็นรายละเอียด เกี่ยวกับ patch ล่าสุดก็คือ 1.0 ก็คือที่ลงขายกันเนี่ยแหละฮะ โอเคก็ยังเป็น 1.0 อยู่แล้วก็อันนี้เป็นช่องทางติดต่อเจ้าของ add-on นะถ้าใครมีปัญหาก็ report ไปได้ตาม Discord หรืออะไรอย่างนี้ได้เลยนะ ก็ตามนี้แล้วก็ อันนี้เป็นเครดิตผู้สร้างโอเคเขาก็จะบอกว่าใครสร้างบ้างอะประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก และก็นี่ฮะวิธีการใช้งานและก็วิธีการ craft ฮะ ตามนี้เลยฮะ เดี๋ยวพาไปดู เริ่มจากอันแรกก็คือ Stone Quarry นี่ฮะสูตรครับใช้นั่งร้าน4เหล็ก4แล้วก็อีเตอร์หิน1อัน สูตรครับอยู่หน้าไหนนะอ๋ออยู่หน้าธรรมชาตินะฮะ นี่สูตรครับตามนี้ฮะ แล้วก็อันต่อไปผมต้องบอกก่อนนะว่าแต่ละระดับอะความกว้างความลึกต่างกัน อย่างอันแรกเนี่ยที่เป็น stone อะ เป็น pickaxe หินเนี่ย ก็คือความกว้างจะเป็นแบบ 3x3 แล้วก็ลึก15ฮะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นความกว้าง 5x5 แล้วก็ลึก10ความลึกลดลงมาต้อง5เนี่ยอันนี้เป็นขวานเหล็กนะ เป็นอีเตอร์เหล็กแหมเรียกเป็นขวาน โอเคแล้วก็ต่อไปจะเป็น 9x9 แล้วก็ลึก20ฮะ นี่สูตรครับตามนี้ แป๊บหนึ่งนะแล้วก็ นี่ครับอันสุดท้ายจะใช้เป็น Nether สูตรครับตามนี้เลยอ่ะเป็น pickaxe Nether นี่ จริงๆสูตรครับเหมือนกันเป๊ะ เปลี่ยนแค่ pickaxe ตรงกลางฮะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละอันเดี๋ยวผมขอเก็บอันนี้มาก่อน จะพาไปดูวิธีใช้ฮะ เริ่มจากอันแรกคือ 3x3 วิธีการใช้งานก็คือวางไปอย่างเงี้ย แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง นี่ เห็นป่ะมันจะขุดลึกลงไปอย่างนี้เลย15บล็อกเห็นป่ะ ความลึก15นี่ฮะเฮ้ย เกือบตาย คือข้อดีอ่ะของแอดออนตัวนี้คือเวลามันขุดใช่ไหม สังเกตอะไรไหมฮะคือความลึกอ่ะ มันขุดลงไปตามที่มันบอกนะฮะ15บล็อกแต่ มีนั่งร้านมาให้เสร็จสับเลยเห็นใช่ไหมฮะนี่คือนั่งร้านแล้วเราสามารถขุดลงไปอีกก็ได้นะ เดี๋ยวปล่อยให้มันขุดไปก่อน นี่เห็นไหมก็ลงลึกไปอีกแล้วก็จะสร้างนั่งร้านขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมฮะ ก็คือเราก็ขุดแบบนี้ลงไปเรื่อยๆได้เลยฮะคือแบบแจ่มมาก นี่เห็นไหมคือขุดลงไปแบบนี้เรื่อยๆได้เลย ผมว่าดีมากเลยนะ เนี่ยแต่ก็เวลาขึ้นก็เหนื่อยหน่อย โอเค ตามนี้ฮะวิธีการใช้งาน แล้วก็อันต่อไปจะเป็นแบบ 5x5 ลึก 10 อันนี้เป็น Ether Iron นะฮะ นี่ โอ้นั่งร้านขึ้นมาอย่างนี้เลยฮะ แล้วก็ลงไปวางเพิ่มอีกได้นะ เหมือนเดิมนี่ปึ๊บ ระวังร่วงด้วยนะ ร่วงนี่ถึงตุยเลยนะ นั่นนะฮะโอ้โหลงไปอีก อันนี้ก็คือแบบความกว้างมันกว้างขึ้นนะแต่ ความสูงอ่ะมันน้อยลงถ้าเทียบกับอันแรกแล้วอ่ะ โอเคเสร็จแล้วแล้วก็ต่อไปจะเป็น ไดมอนด์นะฮะเป็นเพชร นี่ อันนี้จะเป็นแบบ 9x9 ลึก 20 นะ โอ้ดูดิกว้างปะ เนี่ยเห็นปะมันมีนั่งร้านได้พร้อมเลยฮะก็คือสร้างเสร็จก็ลงไปแบบได้สบายเลย ปึ๊บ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  นี่ โอ้โหหินเต็มตัวเลยฮะ วางเพิ่มได้นะนี่ ผมขอเล็งตรงกลางแป๊บ ไม่รู้เบี้ยวหรือเปล่าตรงนี้แหละไปแล้ววิ่ง นั่นนะปึ๊บลงไปมันก็ลึกลงไปอีกนะน่ะโอ้โห แล้วพวกแร่ที่เราขุดผ่านทางนี้ใช่ไหม เราขุดผ่านทางนี้ไปอ่ะพวกแร่ก็จะอยู่ข้างล่างหมดเลยนะมันจะรวมกันอยู่ข้างล่างหมดเลย ก็คือแร่ไม่ได้หายไปไหนนะฮะ แล้วก็เผื่อใครสงสัยว่าถ้าเราสร้างสูงจะเป็นยังไงแป๊บหนึ่งนะผมขอทุบอันนี้ออกก่อนแล้วก็ลองขึ้นไปสร้างสูงๆ อุ้ยถ้าผมโดดลงไปตายไหมเนี่ย นี่ อันนี้เป็นอันนี้ฮะเป็น Nether แล้วนะ โอ้ นี่ฮะ เห็นปะ เฮ้ยนั่งร้านมันขึ้นไปอย่างนี้เลย โอเคนั่งร้านมัน สร้างขึ้นไปถึงไอ้ตรงจุดที่เราวางอ่ะ โอ้ เฮ้ยอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเราสร้างต่อบล็อกขึ้นเป็นสูงเราไปสร้างบ้านบนฟ้าหรืออย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ยเห็นปะ มันก็สร้างสูงขึ้นไปตามนั้นอ่ะ อุ้ย แต่ตาเวียวนะเนี่ย แล้วก็วิ่งขึ้นชา อู้แหลกแหลกแหลก เนี่ยมันมีช่วงแหลกอยู่นะ อ๋อไอทางลงนี่คือเราไม่เจ็บตัวแน่ๆหรือเปล่านะ แป๊บหนึ่งนะ โอ้โหลึกอะลึกมากมันก็ขุดลงไปอย่างนี้เรื่อยๆอะ คือยิ่งเราค้ามาหลายอันเราก็ขุดลงไปได้เยอะแต่ผม แอบ รู้สึกว่ามันก็แอบแพงเหมือนกันนะ ลองนึกดูสภาพขุดแบบ20คูณ20ใช่ไหม แต่พอเราวางเสร็จปุ๊บมันหายไปเลยนะเราไม่ได้คืนอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยหรือว่าได้คืนนะแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้นี่ผม เหมือนเห็นอะไรแวบๆตอนไอ้ Nether อะแป๊บหนึ่งนะแต่ผมขอลงมาดูตรงนี้กัน โอ้ นี่ เห็นป่ะพวกแร่อยู่ครบนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูของ Nether เหมือนจะไม่ได้คืนนะ ตอนแรกผมเห็นไอเนี่ยผ่านๆผมก็คิดว่ามันได้คืนมาแต่ สรุปก็คือใช้ทีหนึ่งก็หายไปเลยฮะ โอเคตามนั้น ก็คือใช้ปุ๊บก็หายปั๊บ แต่ก็สร้างสูงขึ้นไปได้เรื่อยๆโอเค นี่ฮะเห็นไหมพอเราวางปุ๊บ มันก็จะขุดลงไปเรื่อยๆของมันอะ เนี่ยพรึบ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะมันขุด ลงไปถึงไอ้นี่ได้ป่ะ มันขุดถึง ไอ้ bedrock ได้ป่ะ โอ้แต่ผมว่ามันก็จะนานไปนะคลิปมันก็จะยาวไป เนี่ยโอ้โหมันลงมาลึกแบบ ลึกโคตรๆโอ้ยอุ้ยของล้นแหลกด้วย เริ่มแหลกแล้วไปลงกันไปต่อ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว โอ้ย แหลกแหลกแหลกมากแล้วดูของดิ <laughs> โอ้โห เฮ้ย bedrock กันนี่ ถึง bedrock แล้วนะ ลงไปอีกได้ไหม ลงไปอีกไม่ได้แล้วนะก็คือพอสุดปุ๊บ ตามนี้เลยฮะ เห็นป่ะก็คือมันไม่ทำงานแล้วนะก็คือหลังจากนี้ก็คือมันไม่ทำงานแล้วมันสุดของมันแล้ว โอเคตามนี้ฮะ สุดของมันแล้ว และก็สุดท้ายนี้ฮะในคู่มือเขาบอกว่าสามารถกันน้ำกันลาวาได้ฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูฮะ เริ่มจากน้ำเลยนี่น้ำ วางแหมะไว้ตรงนี้ ดูกันฮะ นี่ฮะ สังเกตเห็นอะไรไหมฮะ พอเราวางเสร็จปุ๊บ เขาจะสร้างบล็อกดินขึ้นมาด้านข้างกันเห็นไหม คือกันน้ำให้เข้าไปในตัวเหมืองที่เราขุดอ่ะ นี่ฮะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ฮะ นี่กันอย่างนี้เลย แล้วถ้าเราลงไปลึกอีก เดี๋ยวดูนะฮะ ปึ๊บ นี่มันก็จะสร้างบล็อกกันน้ำไว้ เห็นปะก็คือน้ำจะผ่านเข้ามาในนี้ไม่ได้เลย ก็คือแจ่มมากเลยอะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าของคราฟก็แอบแพงไปหน่อยนะ แล้วก็ต่อไป เอ้ย แล้วถ้าอันแรกอะอันเล็กสุดเลย อยากรู้ว่าอันเล็กสุดทำได้เหมือนกันหรือเปล่า นี่ฮะ แบบ 3x3 เนี่ย โอเค มีบล็อกขึ้นมากันเหมือนกัน นี่ เห็นไหม นี่วางตรงนี้ นี่เห็นไหม มีบล็อกขึ้นมากันเหมือนกัน ลาวาก็น่าจะเหมือนกันฮะ เดี๋ยวลองดูลาวา โอเค ลาวาก็จะมี obsidian ขึ้นมากันนะฮะ โอเคเลย เนี่ยวางตรงนี้ โอ้โห นี่ดู คือน้ำกับลาวาไม่มีทางเข้ามาในช่องเหมืองเราได้เลยนะครับผม คือเขามีระบบป้องกันไว้แล้ว ก็คือกันพวกน้ำหรือลาวารั่วเข้ามา ก็คือยิ่ง ก็คือแบบถ้าสมมุติว่าเราขุดลึกลงไปแบบยาวๆเลยอะ เราก็จะไม่โดนนะ เฮ้ย แต่มันโดนเผาได้อะ เนี่ยเห็นไหม มันโดนเผาได้นะ ก็ต้องระวังกันด้วยนะฮะ แต่ถ้าเป็นน้ำเนี่ยคือผ่านไปได้สบายเลย โอเคครับผมสำหรับ Add-on Auto Quarry ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย